ผลิตภัณฑ์ตราเฌอเอมผลิตโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดจิตประพัฒน์มีรากฐานมาจากห้างหุ้นส่วนจำกัดยาตราใบโพธิ์เป็นยาที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า 100 ปี และได้ขึ้นทะเบียนเป็นยาสมุนไพรแผนโบราณกับองค์การอาหารและยาทุกตำรับ ชื่อ Cheraim คำว่าเชอในภาษาไทยหมายถึงต้นไม้ ซึ่งเปรียบเหมือนตัวแทนสมุนไพรและความธรรมชาติ ส่วนคำว่าเอมมาจากคำว่าอิ่มเอม ซึ่งแปลว่า อุดมสมบูรณ์ เมื่อนำมารวมกันคำว่า Cheraim จึงแปลว่า ต้นไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ หรือความอุดมสมบูรณ์ของสมุนไพรจากธรรมชาติ ยาสมุนไพรตาเฌอเอมมีทั้งยาดมสมุนไพรและการบูรผลิตจากสมุนไพรไทยแท้ๆกว่า 100 ชนิดจากธรรมชาติ ผ่านกรรมวิธีการผลิตอย่างพิถีพิถันเพื่อบริโภค และยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ความปลอดภัย มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม CheraimBrand สมุนไพรตราเฌอเอม